ฮะ
เจออีกแล้ว
เอามาเลย
อีกแล้วอีกแล้ว
นุ่น หอยกันเก๋ พี่ติดจ้องมองแต่ว่ามันพันในนี่แล้ว เอาพันดิโอ้ป่าได้เก๋หมุนเก็บเส้นนี้ไป หมุนเก็บไป โอ้น้อยโดนครับผมอยู่ไหมอะ อยู่เหรอกำมองแน่เลยน้อยให้ดีนะมันจะหมุนเข้าไปนู่นนะ
ไปดูน้อยก่อนป้าน้อย
นี่ อยู่แล้วครับโอ้ ได้แล้วโอเค ตัวใหญ่เหรอ อะไรดิ
ยังไงยังไง
โอ้โห
ไหนแล้วไปไหนแล้ว
หอยกันครับนี่ ก่อนตกปลาหาหอยกันก่อนได้มาตัวหนึ่งแล้วนู่นก่อนหา นู่นครับ นู่น เก๋หาหอยกันครับผม สวัสดีครับ <coughs> บ่ายโมงกว่าครับวันนี้ผมกลับมาหมายนี่ครับ คลองทุ่งมะพร้าวบ้านท่าดินแดงนะครับ ลองมาดูอีกสักครั้งครับผมวันนี้เอาเหยื่อกุ้งนะครับเป็นกุ้งตายครับกับปลาทูแขกมา2ตัวครับผมเดี๋ยวต้องเดินตัดป่านี้ไปนะครับไปตกฝั่งนี้ครับเพราะว่าข้างหลังนี่น้ำยังเยอะเหมือนเดิมครับตกไม่ได้นะครับไปครับวันนี้ไปลุยคลองทุ่งมะพร้าวกันครับแต่ว่าก่อนลุยนู่นเก๋ไปหาหอยกันครับผมได้มาตัวหนึ่งแล้ว ไปครับลุยครับ นี่ก่อนไปตกปลาครับเก๋เจอหอยกันหลายตัวแล้วครับ 4-5 ตัวแล้วนุ่นน้อยก็หาอยู่นี่หาคุณได้เจอสักตัวดิ
เจอแล้วของน้องก็เจอแล้วนะคะนี่ของน้องก็เจอแล้ว
โอ้น้อยเจอครับผม นั่นเก๋ได้มากองหนึ่งแล้วครับ
โอ้
นู่นหอยกัน อันนี้ก็ขูดกันไป
เราต้องไปเลย
นะ นะ
เจออีกแล้ว
เอามาเลย
อีกแล้วอีกแล้ว
นุ่น หอยกันเก๋ พอเจอมันจะขูดเจอดังป๊อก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 นะครับ ข้างล่างนะเก๋
ตอนนี้ ช่วยกันแบบทำเวลาเลยค่ะ จะรีบไปตกปลา
นี่ตรงนี้
หอยกันครับผม
นี่มาอยู่
ใครเจออ่ะ
น้อย
น้อยเจอใช่ไหม
มันแน่หน่อย
นั่นน่ะ
มัน
นั่นน่ะ
ใช่ไหมนะ
ใช่ไหมป๊อกป๊อกป๊อกนั่นน่ะ
ใช่
ตกป๊อก
ใช่ ขวดมาหน่อย
นั่นไง
ตัวใหญ่ด้วยนะคะ
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ตัวใหญ่ด้วย
นี่หากันในร่องน้ำนี่ครับ
เก็บมาก่อนแล้ว
นี่เหมือนทางเนี้ย หากลับอย่าล่องหวังเลย
เนี่ยแถวนี้ก็ว่าให้กันยังเลยนะ ยังไม่คูดเลยอ่ะ
ไม่นั่งกินปูนะปูอ่ะ
เฮ้ย
ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ
ค่ะถึงหมายแล้วนะ
นี่เราจะตกกันจุดนี้นะครับ ลองดูครับ ปลาดึงครับผม ปลาดึงครับเนี่ย มีปลาดึงครับดึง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 โอ้โอ้วัดตีแน่อยู่ไหม โอ้ เอารูด ไม่รู้ ปลาเก๋าไหมอ่ะตัวใหญ่ด้วยมันวัดไม่ได้มันติดต้นไม้หลุดเลย
ไม่ได้นะ
ปลาครับผมน่าเป็นปลาเก๋าครับหลุดไปแล้วตัวใหญ่เลย หลุดเลยน้อย มันวัดไม่ได้นะครับนี่ติดต้นไม้นี่ครับ บ้าไปแล้ว ดึงนะครับเมื่อกี้ จ้องมองแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไม่ได้เปิดกล้องเสร็จเลยงานนี้ จ้องมองไงน้อยพี่ติดจ้องมองแต่ว่ามันพันในนี่แล้ว
ต้องมาช่วยไหมอย่างเงี้ย
ช่วย จะหลุดแล้วเนี่ย เมื่อกี้ติดจ้องมองมานะครับผมปิดกล้องกะว่าเก็บเบ็ดมาเปลี่ยนเหยื่อครับผม เฉยเลยหลุดไปแล้วครับ ไอ้เก๋ติดปลาแล้วครับ เก๋ติดปลาแล้ว มองเลยเก๋ โอ้ลอยเว้ย เอาพันดิโอ้
อะไร
ปลาได้เก๋ ดอกมามิน โอ้ ดังอัลล่าเลย <laughs> ดอกหมากขมิ้นมาแล้วครับเก๋เก๋ยกออกข้างนี้กูดิ
ติด
ดอกหมากขมิ้นเก๋ครับ โอ้ ดอกหมากขมิ้นน้องเก๋ครับตัวสวยเลยครับ เบลอเลย
เนี่ยกันงูแล้ว
ถ้าตีถึงกลางคลองพี่ว่าได้ปลาเนี่ย แต่มันไม่มีที่โล่งๆให้เราตีไง ฮะ ตีนะ ไม่เพิ่งนี่ป้อมตีตรงนี้ได้ ปลาตอดครับผม นี่ปลาตอดนะครับ ตอดครับนี่ตอดตอด ตอดตอดครับตอด ตอดอยู่ น้อยป้าอยู่ใกล้ข้างหน้านี่ ตอดพี่อยู่แต่พี่เบ็ดตาใหญ่อะนี่ตอดตอดตอดครับตอดตอด ปลาอะไรวะ ตอด วัดนี่แน่อยู่ไหม อยู่ครับผมอยู่แล้วในที่สุดผมก็ได้ปลาตัวแรก ปลาบู มาเฮ้ย โธ่ ปลาบูครับผมเฉยเลย นี่ปลาบูครับ ได้จนได้ กัด นี่ดูครับปลาบูเฉยครับผมเพื่อนเขาได้ปลาดีๆเราได้ปลาบู <laughs> เอา
ผ่านความช่วยผมหน่อย
น้อยโดนเอาเดี๋ยวน้อยโดนครับผม เดี๋ยวเอาพันตัวเองเหรอ
ครับ
เดี๋ยว แป๊บนึง
อะไรวะอะไรวะ
เล่นไว้ก่อนดิ โอ้ผูกเลยเว้ย โอ้ผูกเลยน้อยเดี๋ยว
ไปยังอยู่ไหม
ผูกเลยนี่ ว่าไปแล้ว
ไปยังอยู่ไหม
อยู่เอาหมุนไป หมุนไปหมุนเก็บเส้นนี้ หมุนเก็บเส้นนี้หมุนเก็บเส้นนี้มันผูกแล้วนั่นน่ะ หมุนเก็บเส้นนี้ไป หมุนเก็บไป โอ้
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 ติ๊ก
ติดติกกันน้อย
อะไรวะ
ตรงปลาเลยหลากหลายจริงๆเนี่ย
หลากหลายจริง
นี่ของน้อยเป็นตีติกนะครับ นี่ ตีติก
ว่าเดี๋ยวถึงหมดเลยเดี๋ยวแค่นี้ก่อน
ระวังนะ นี่
พี่เดี๋ยวมองเห็นไหมวะ
ตีติกครับผม นี่ น้อยโดนครับผมอยู่ไหมอะ อยู่เหรอกำมองแน่เลยน้อยให้ดีนะมันจะหมุนเข้าไปนู่นนะ
ไปดูน้อยก่อนป้าน้อย
นี่ อยู่แล้วครับโอ้
ไม่รู้
นี่อยู่แล้ว
โอ้
จ้องมองนี่หว่า กระเบนแน่เลย ลองมันจะมาหมุนตรงนี้นะน้อย
ดูไม่เห็น
ไปเปิ้ลไปเปิ้ล คันต่ำไว้หน่อย กดไหม
ไม่กด จ้องมอง
จ้องมองแน่พี่ว่าจ้องมอง
ตัวใหญ่โว้ย
น้อยติดจ้องมองครับตัวใหญ่เลย ระวังระวังกลืนเลยระวังหาง นี่จ้องมองครับตัวสวยครับผมนะ จ้องมองจ้องมอง ตัวสวยเลยครับผ่านครับ
เดินมาเดินได้
ไม่หักหางก่อนหักหางก่อนปลดกิฟสิปลดกิฟ ปลดกิฟ ต้องกลับแล้วครับวันนี้ฝนลงแล้วนะครับก็ เดี๋ยวค่อยมาซ้ำใหม่นะครับหมายนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ